ปิ้งปองแชะ
กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องปิ้งปองแชร์นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูการทำสวนในเกาหลีนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ปิงปองทำอยู่นั่นเองค่ะ อยากรู้ว่าเป็นสวนอะไรแล้วเขาทำกันยังไง ตามเราไปดูกันเลยนะคะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าของเกาหลีนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่ได้เวลาเปิดเฮาส์ทำสวนกันแล้วนะคะ ซึ่งเวลาในเกาหลีตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเกือบจะห้าสิบนาทีแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นการเปิดเฮาส์นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปทำงานในเฮาส์เราต้องมาเปิดเฮาส์ก่อนนะคะ ซึ่งเหล็กพวกนี้จะอันตรายมากนะคะ เราห้ามไปอยู่ใกล้ เวลาเหล็กที่ตรงข้อต่อที่เขาเชื่อมกันถ้ามันหลุดมาก็คือตกลงมาทั้งหมดเลยนะคะ อากาศหนาวเขาจะคุมเฮาส์แบบนี้นะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนเขาจะไม่ได้คุมเฮาส์แบบนี้ จะไม่มีการเปิดปิดเฮาส์นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวค่ะ อากาศติดลบ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณที่ลบหกลบเจ็ดได้ค่ะ ซึ่งหนาวมากค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเปิดแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ เปิดด้านนี้เสร็จเราก็ต้องมาเปิดด้านนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปรอด้านหน้าดีกว่าค่ะ รอที่จะเข้าเฮาส์ดีกว่าค่ะ สภาพที่เปิดเฮาส์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่หลังจากที่พี่ผู้ชายเปิดเฮาส์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปทำงานในเฮาส์กันค่ะ เราตามกันเข้าไปเลยค่ะนี่ก็จะเป็นสภาพภายในเฮาส์นะคะ ซึ่งงานสวนที่เราทำอยู่นั่นก็คือสวนพริกเผ็ดนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นพริกเผ็ด ต้นประมาณนี้ ก็อยู่ราวๆประมาณได้น่าจะสี่เดือนแล้วนะคะ ที่เราปลูกมาแล้วก็เริ่มเก็บกันมานะคะ อันนี้คือที่พี่ๆเขาเก็บเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะที่เก็บเสร็จแล้ว เราก็มีการปลูกผักไว้กินเองด้วยนะคะ นี่เป็นพริกที่เราเก็บตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นชุดที่เราใส่ทำงานสวนในเกาหลีนะคะ จะมีหมวกผ้าปิดหน้าเนี่ยค่ะปิดแบบนี้กันแดดนะคะเสื้อแขนยาวมีเอี้ยมไว้ใส่พริกไว้กินเผื่อมีพริกแดงนะคะ แล้วก็มีเบาะที่นี่ภาษาเกาหลีเขาจะเรียกว่าอันจังนะคะ หรือว่าอุยจาไว้นั่งอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเก็บพริกต่ำๆเงี้ยเราก็จะนั่งสวมเข้าไปมันก็จะอยู่ตรงตูดเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีรถประจำตำแหน่งเราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาไปเก็บพริกกันแล้ว มาถึงขั้นตอนการเก็บพริกนะคะ นี่เราก็จะเก็บแบบนี้ ลูกขนาดนี้นะคะ นี่ก็คือลูกที่แก่แล้วใช้ได้นะคะ เพื่อที่จะนำไปขายต่อให้โรงงานนะคะ เม็ดพริกเผ็ดเกาหลีก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ใหญ่กว่าบ้านเราเยอะอยู่นะคะ แต่ปริมาณการเผ็ดจะสู้ของไทยเราไม่ค่อยได้ค่ะ เขาก็จะเผ็ดอยู่แต่เผ็ดแป๊บเดียวไม่ได้เผ็ดร้อนเหมือนบ้านเรานะคะ เนี่ยพอเราเก็บเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตะกร้าที่เราวางไว้อยู่บนรถแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บจนกว่าจะเต็มนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเก็บนานแค่ไหนนะคะ กว่าจะเต็มปักนี้นะคะ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มากค่ะ ประมาณยี่สิบกิโลได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานของปิงปองแล้วนะคะ ปิงปองก็จะเลิกงานประมาณเกือบสี่โมงเย็นของเวลาเกาหลีนะคะ เอ่อ แล้วก็งานสวนในเกาหลีนะคะ ที่ปิงปองทำมาก็จะมีประมาณนั้นแหละค่ะ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนเพื่อนๆคนไหน ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ปิงปองด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ปิงปองทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ปิงปองก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ